เห็นดอกแคขาวๆ เก็บดอกแคไปไว้กินก่อนนะคะ ไปไฟแดงน้ำมันไปท่าคุณตา ตอนเที่ยง เดี๋ยวตอนเที่ยงคุณตามากินข้าวนะคะ ก็เลยเอาไปทำไฟแดง เรียกว่าไปโซ่น้ำมัน ดอกแคโซ่น้ำมันกินกับปลากระป๋อง เก็บดอกแค มีเยอะอยู่ บาน บานบ้าง ตุ้มบ้าง น้องม่อนก็มาด้วย อยู่ดีๆลูก แดดร้อนละ เอามาเยี่ยวมาฉี่ด้วย น้องม่อนอยู่แต่ในบ้าน โอ้ยไปโดน โดนตัวอะไร เจ็บเจ็บปวดปวดเนี่ย โดนหานหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย โดนขนแป๊บเดียวก็ปวดแล้วนะหาน บานบ้างตุ้มบ้าง น้องม่อนรอยายอยู่ร่ม ออกแดดไม่ได้หรอกช่วงนี้มันร้อน มันไม่ใช่เช้ากับเย็น มันแดดร้อนแล้ว หว่านปุ๋ยเสร็จเห็นดอกแค มาเก็บดอกแคจ้า ธรรมชาติของคนทำคลิปเนาะ ไปเจออะไรก็ถ่าย เลยมาถ่ายเก็บดอกแคให้ทุกคนได้ชมกัน โอ้ยโดนหานเลยอะไรไม่รู้ คันๆปวดๆ นี่เงินไม่ได้ใช้ถุงมือกับเขาละ ถุงมือก็มี แต่มันไม่สะดวก มันไม่ทันใจ หว่านปุ๋ยแล้วทำอะไรใช้มือ เก็บผักบุ้งหรืออะไร มันจับถนัดดีกว่ากัน นี่ก็เจ็บแบบนี้เลยเนี่ย โดนหานไปแล้วล่ะ เจ็บปวดคัน หาเนี่ยปวด วันนั้นโดนตะขาบ เกือบตายเลย ปวดมาก ม่อนมันร้อนนะลูก มันร้อนลูก ยายไม่ไปนะ ยายเก็บดอกแค บอกว่ายายไม่ไปก็เลี้ยวกลับ เลี้ยวกลับมานอนที่เดิม เฮ้ย มันร้อนลูก ไปไหนไม่ได้นะครับ แดดร้อนแล้วครับ อุ้ยแมงบ้ง เนี่ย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  ไม่รู้หารหรืออะไรนะ แต่ตรงนี้แมงบ้งติดอยู่เนี่ย เด็ดทิ้งไปในป่าข้าวก่อน หรือฆ่าทิ้งไปเลย เดี๋ยวไปกินข้าวอีก คันซั่วซั่วซั่วเลย นิ้วมือ เหมือนหาน โอ้ย มันยากเด้อ ของธรรมชาติเนี่ย มันไม่ได้ฉีดยาหรืออะไร แมลง สรรพสิ่งทั้งหลาย มีทั้งทำลาย ทำร้ายคนกับไม่ทำร้ายคน โอ้ย คัน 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 ม่อน ข้างล่างก็มีมดแดง เนี่ย ไม่ใช่ของหนู ของแม่อย่าลูก ของยายเนี่ยนะเอาไปเล่นละ มันตายยุบยับยุบยับยุบยับเลยนิ้วมือ ไม่รู้โดนตัวอะไร เดี๋ยวต้องเข้าไปต้องเอาแอลกอฮอล์เช็ดแล้วก็ใส่ ยาหม่องหรืออะไรทา ทำอะไรไม่ได้ใส่ถุงมือหรอก ถุงมือคุณตาซื้อมาไว้เยอะแยะ มันไม่สะดวก มันไม่ถนัด ใส่ปุ๋ยก็มือ ที่ไปปิดน้ำ ทางน้ำอ่ะ ใช้มือ อืม เนี่ยมดลิ้นก็มี มดลิ้นมดดำ โดนตอดแล้วก็ปวดเลยมดลิ้น น้องแซลมอน น่ะไปดึงของยายมา มาเล่น เห็นไหม คุณแซลมอน เขาออกมาวิ่งด้วย เดี๋ยวเย็นมาฝนตกไม่ได้ออกเดี๋ยวก็งอนอีก ตอนนี้ฝนไม่ตก ก็ เอามาวิ่งเล่นได้อยู่ แต่แดดร้อนมากเลย ตอนแดด คุณน้องแซลมอน เอาของยายมากินกี่ดอก พอแล้วลูก หนูกินไม่ได้ลูก หนูกินไม่ได้ครับ อุ้ยหมดลิ้นหมดดำหมดลิ้น กัดปวดนะไอ้ดำๆเนี่ย ไม่ใช่มดดำธรรมดาเด้อ เก็บผักบุ้งก็ใช้แต่มือเก็บ อุ้ยโดน โดนนิ้วไปแล้ว มันคันไต่ไต่ ปวดปวดไต่ไต่ ไม่รู้ขนบ้งหรือหาง ระวังเดียดลิ้นนะครับ คุณแซลมอน อย่าลูกอย่าอย่าอย่า ได้มาอีกดอก อุ้ยหมาน้อยเหมือนคนน้อยเนาะมันซนซน ผัด ไปโซ่น้ำมันเหมือนผักบุ้งไฟแดงเลย กินกับปลากระป๋อง ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป ยายเงินเก็บดอกแค หมดละ หมดต้นละ กับน้องแซลมอน เอามาเล่นเสียสองดอกสามดอก คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า